เออ หมดอะ เอาไว้นี่ก่ะ
เอาไว้นี่
เดี๋ยวมันจะเปียะ เขาอีสานเขาใส่ผักหยังก่อ
มันมี ไปเซาะซื้อไหนก็ได้ แมงลัก แมงลัก
เออ
หยังก่อ ผักก้อมก่อน่ะ มี เซาะซื้อไหนก็ได้ จะใส่โหระพาเนอะ กับจะเมี้ยวมัน หันกิ๋นข้าว <laughs> ถ้าจะเอาอย่างฮ้องเน่อ เป๋นไง ลำจ๋างๆ ได้ใส่กะปินัก ห่านัก ใส่น้อยเดียวกะปิอะ
มันจะเกี่ยวนะ ถ้าใส่กะปิมันก็เป๋นกับข้าวเมียงเฮาอะ ลำก่ะ
สำหรับอาม่าลำจ๋างๆ
เดี๋ยวถ้าหันรอบเดี๋ยวลองเนี่ยพอ
ใส่อย่างกระทะแล้วลูกก็ยากอะ ก็ลำ ลำจ๋างๆ นะ มันมีกะปิ มันลำเบาๆ อะ มันหนัว
อีสานมันจะใส่กะปินะ
ใส่ หันแล้ว เอาห่า ถ้าเป๋นตั๋วก็เอาใส่กระชอน ส่ำๆ ใส่ เอาก้างออกเนี่ย
ก็น่ากะ แต่เขาใส่ห่านัก
ห่านักขนาด
เขาใส่ห่านัก
นี่ใส่ห่าน้อยเดียว
มันนัวเพราะเขาใส่ห่า
ห่ากับผงนัว ผงชูรส
เขาใส่ผงนัวนักแม่น
ผงชูรสทำ ใส่นัก ผงชูรสนี่ ผักมันตักมา ผักหายหมด
มันจะมีอะ มาเยอะ
อาม่ายังใส่อันน้ำแก้วหมดแก่นสักกำอะ
มันจะนักไปแหละ
นักล้ำมันจะล้ำ ก๋าหน่อนี่ 50 บาท
หน่อ
กิโลนึ่ง ใส่กับใบมะกรูด
โอ้โห แล้ว แล้วมันเป๋นหน่อแหมอย่างนึ่ง
นี่มันเป๋นหน่อไร่
หน่อนั่นลำ นี่นะคะ
หน่ออีสานแต๊ หน่อนั่นเปิ้นหื้อเอามาต้มแหมกำอะ ต้มสัก 30 นาทีก่อน
มันออกเก้าบงเนี่ยกะ
ไหน
หน่ออย่างอั้นน่ะ มันใจ้กะ
มันใจ้ มันเป๋นหน่อไผ่อะ หน่อต๋า
หน่อต๋า
หน่อหางมันอี้น่ะ มันเป๋นหน่อต๋า
ได้เลย มันอยู่ตี้เก๊าบงเนี่ยกะ
เก๊าไผ่อะ เก๊า
เก๊าบงกับเก๊าไผ่มันจะอันเดียวกั๋นมั้ง
บ้านเฮานี่มันเก๊าโปกเก๊าบง อีสานจะมีอะ อีสานมีหน่อไร่กับหน่อไผ่ หน่อหยังฮู้ หางอิ่มเอี้ย เขาหักไปแล้ว แล้วหน่อมันออกมา มันอิ่มอี้เขาก็หักเอาแหม มาแก๋ง
แต่มันเป๋นเก๊าไผ่อย่างบ้านเฮาเนี่ยเหรอ
จ้ะ
เก๊าไผ่บ้านเขาต่ำหน่อยอะ
แล้วเล่ม แก่มาก็หมดเนี่ย
ค่ะ
เล่มจะไง
อ๋อ บ้านเฮาเก๊ามันใหญ่
บ้านเฮานี่มันคือ
หน่อมันเลยใหญ่เหรอ
หน่อโปก แต่อีสานมีหน่อไร่นี่นะ นี่นะ เขาก็หน่อกิ๋น ตะกิ่งหน่อไร่ก็มีนะ ย่ำผ่อทหารไปลูก เดี๋ยวเขาไล่ออกไปหมด หน่อไร่เต็มหักกิ๋น ทหารเอาหน่อไร่มาแก๋ง คนเมือง หน่อไร่ครับ หน่อไร่ ฮู้ แก๋งเหมาะขนาด หักเคาะเคะเคาะเคะ อีสานมีหน่อไร่ แล้วมีหน่อไผ่นี่ มันจ๋างหยัง จ๋างเกลือกับ
ทำไมอยากใส่เกลือ อยากใส่ก็ใส่เนาะ
ใส่น้ำป๋าหน่อยบ่
ใส่ต่อ
ใส่เกลือลำ น้ำป๋ามันลำ
ลูกกั๋วมันลำ ลูกเลยเบรกออกมา
อ๋อ ใส่น้อยพอละ
เออ นั่น
จ๋าง จ๋างเบาๆ อะ เข้มข้น คนแล้ว
คนอยู่นะ เกลี่ยค้อนอะ ถ้าคนจะอี้เนี่ย บ่ได้คนในหม้อ
ก่อนเปิ้นเติมเอาในถ้วยน่ะ คน เอาหยัง เอาหยัง
ผมทดลองว่าจานนี่มันดีบ่ดีก่ะ
อ๋อ
จานฮับแสงพระอาทิตย์เนี่ย
เออ นี่นะ
ต้องคอยว่าดีบ่ดี ถ้าดีเขาบ่เปลี่ยนเนี่ย
อ๋อ
เอาเก็บไปก่อน
เป๋นตาจานอี้ ใส่หม้ออี้ก่อน อี้ก่อน อี้เนาะ
อ๋อ เพราะว่ามันจะเข้าไปออกก่อน
เออ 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 ขอบคุณหลาย
ถ้ามันออกมา ผมตรงเนี้ยมันอะไรไง
เออ เนาะ
เออ เอาเก็บ
มันเป๋นต๋ามหยังเนาะ
เอาเก็บแผ่นนี้ไว้ก่อนเนาะ
เฮาเก็บแผ่นนี้ไปใส่ปู๊นก่ะ
เออ เก็บตัวนี้ก่อน
เออ
เขาจั่งซอยผักละใส่ตวยน่ะ
ไหม สัก 10 เซนเนี่ย
ผักละบ้านเฮาบ่มีก่ะ
มีแต่กะเก๊า 10 เซนเนี่ย 10 บาท
ผักละเขียมแหละเดียว
ดีแล้วปะ
ฮะ
ดีแล้ว
กะ
เออ แผ่นนี้จะได้อยู่อะ เฮ้ย หอมจะดีอะ
กะ
ใส่เนี่ย มันเป๋นแต่หัวมันได้เฮ้ย
เป๋นแต่หัวนี่เนาะ
เออ
ยุงขบ
ไอ้นี่มันเสียเนาะ
เออ อันก็ลองบอกกั๋นเนาะ
มันนี่เป๋นแก๋ง
เออ
แก๋งเปอะ อยากเยียะแบบอีสาน แต่ว่า
มันเป๋นจะไดถ้ามัน
เฮาคนเมืองเนาะ เฮาก็เยียะแบบออริจินอลแบบอีสานบ่จ้าง แต่ผ่อวิดีโอตี้เขาเยียะมันจะยากนะ จะยาก แต่
ปิดนะ
เฮาเยียะแล้วมันบ่เหมือนเปิ้นเนี่ย ก็เฮาใส่ห้าน้อยก็บ่ฮู้ อันนี้แม่เยียะ แม่ซ้ำใส่กะปิตวย คนอีสานเปิ้นจะใส่กะปิเนาะ แล้วใส่กะปิแล้ว บ่าเดี่ยวนี้เหมือนกิ๋นแก๋งหน่อของคนเมือง
เออ ห้อยไว้นี่ก่อน
เหมือนกิ๋นแก๋งหน่อคนเมืองเฮาเนี่ย
นะ ถ้าหากว่ามันนี่นะ หาเอาแผ่นนี้ไปใส่ไอ้ตั๋วน่ะ
เออ ได้อยู่เนาะ
เป๋นกับข้าวเมืองเลยเนี่ย
เออ เนาะ ถ้ามันดีนี่นะ
ใส่แบบบ่าฮ้อย
เออ มันจะเป๋นแก๋งหยัง
ใส่บ่าฮ้อยตวย
เออ
ขมๆ
ถ้าอันนี้มันดีนะ เขาเอาแผ่นอันเนี้ย
เดี๋ยววันหลังจะซื้อหน่อมาแหมกำ
เอามาใส่เลย หรือว่า
ซื้อหน่อ หน่อน้อยๆ น่ะ ตี้เป๋น เปิ้นฮ้องหยังอะ คนอีสานเปิ้นฮ้อง เปิ้นฮ้องยอดหน่อก่อ มีน้อยๆ เป๋นจีเป๋นจีน่ะ อันนั้นลำ เอามาเยียะลำลำ แม่ว่าลำแบบต่างๆ เนี่ย
ตั้งอยู่ทาง ขอเปิ้นหยังก็มัน
จุดใด
สึกเหล้า เหล้าควัน
ย่อมปอก่อยตักเนี่ย
เออ ก็กิ๋นไปเนี่ย เรื่องหยัง ว่าจะตักไปหื้อป้าคำอะ มันเบาๆ เว้ย บ่กล้าตัก
กั๋วเปิ้นว่ามันลำ
เดี๋ยวเปิ้นว่ามันลำ
เบาๆ อะ
ถ้าบ้านเฮา บ้านป้าคำสบายไปแม่งอย่างเปิ้นกิ๋นนัวนัว
เข้มข้นเลย
เข้มข้น เปิ้นจะกิ๋นอันนี้ จะกิ๋นเข้ม เออ โอ้โห ก็ได้กู
เอามาส่งไว้อย่างนี้อะ กิ๋นยังไงลูกกิ๋นแล้ว มากิ๋นซะ มา ปอหยังไปตักหื้อมา ไปเอาผักมาหื้อมา ลูกตักหื้อ
เอาผักมาหน่อยเดียวนะ นี่หน่อนักขนาด ผักมันไหนหมดเหรอ
บ่ใจ้มีผักหยังนะ อาม่าก็ตึงจะใส่ผักหยังอยู่แล้ว
ใส่เห็ดอยู่ ใส่ผักนี่อยู่หน่อย ก้นเนี่ย ตักแกงอะ
ไอ้ขี้หูน้อยเดียวเนี่ย อะไรเนี่ย จะมีหยังแล้วเนี่ย จะมีผักอื่นแล้วเหรอ
มันจะมีผักเนี่ย
ไม่ใส่เกลือมันก็
โอ้
เดี๋ยวหาได้ปิ๊กคืนน่ะ เพราะว่าลูกจะเสร็จ อ่ะ
โอ้ เป๋นหมูหำอะ น้ำแก้วนี่
เนี่ย กินเนาะ มาห้อยนี่ ตายแล้ว ขี้มูกไหล
ฮะ
ขี้มูกไหล เอาละ น้ำป๋าเกี๊ยวอะ มาละ
เอาน้ำป๋าก่อน มันก้นหนัก ตักแกงหนัก
สามโซะ กิ๋นไปตวย เติมไปตวย อาม่าใส่ห่าเป๋นแบบใด แบบ <coughs> ก็ว่าแบบหยัง แบบหยังใด
ห่าสับ
ห่าสับ
ห่า
ห่าแห้ง
เออ ใจ้ ห่าปากกะดีเนี่ย เหมือนกับของอีสานน่ะ แต่เปิ้นโม่มาเรียบร้อยแล้ว
เป๋นแห้งก็เป๋นน้ำ
เป๋นน้ำนะจ๊ะ แล้วก็
ก็เป๋นขวดนะมันเนาะ
ใส่ห้าขวดแหม มันจ๋าง ใส่ห้าขวดแหม
ลูกหาเขาใส่ห้าขวดนะ
ใส่ห้าขวดเป๋นสองจ้อน สองปาก มันจ๋างอยู่
มาใส่น้ำหนัก
เอาลองก่อน เอาไปแล้ว
เออ
ปล่อยไว้ก่อน
ฮะ ตังวางหั้น เอาไป ฮะ วางหั้น หยิบไปเลย
แล้วเก็บใส่กล่องไว้ก่อนเด้อ
เออ
แผงไว้นี่นะ
เออ เออ เก็บไว้มันบึดก่อน ผูกเอาออกมาตากแดด
เอาตากแดดไว้ก่อน
พริกแห้งก็ใส่ พริกสดก็ใส่ ต๋ำตวยกั๋นหมด
บ่เผ็ดเนาะ บ่เผ็ด
เอาลูกโดดใส่แหม กิ๋นลูกโดดแล้ว